อืมอืมอืม
โอ้ยตะเปียะทำอะไร
อ่ะขึ้นมา
ไม่เป็นไรเอาฮาๆเงี้ยทำอะไรเนี่ย แกทำอะไร
ป้อนข้าวแมว
เอา
มาขึ้นมา
ไม่ต้องไปเคี้ยวให้มันด้วยเหรอ
อ่ะเร็วขึ้นมา ลงมาเนี่ย
มันไม่กิน
อืม
เลี้ยงกี่ตัวในแมวเนี่ย
เป็น10
เหรออยู่ไหนมั่ง
อยู่หลายที่เลย
ไหนแม่ทำอะไร
กินข้าวค่ะ
กินกับอะไรข้าว
ข้าวผัด
เอ้ยพวกนี้กินข้าวมีเรียกพ่อตะคำเว้ย
แล้วพ่อไม่กินอ่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ยตัดมาให้ตั้งนานแล้วเนี่ยไม่กินเนี่ย
เหรอแม่พ่อชอบกินคนเดียว
กินยอดข้าวก่อน
ไหนแอนกินอะไร
ข้าวผัดค่ะ
ใครผัดมา
โอเค
เหรอเอามันกินได้ไหมน่ะ
หมดไปแล้วค่ะจานหนึ่ง
เหรอเออหมดความหิวแล้ววันนี้ไปไงไปไลฟ์สดเป็นไงมั่ง
ขายของดิบดีมากเลยขายกล้อง
ไปแพ็คของอ่ะ
เหรอ
ต้องรีบไปแพ็คของ
แพ็
ใช่
คได้กี่อันอัน หมูเปล่าได้กี่อัน
หลายอันอยู่
มั่ว
ไม่มั่ว
คนดูอยู่คนเดียว
บ้าเหรอที่พ่อนั้นให้เห็นตั้งหลายคน
อร่อย
ไปกินข้าวเลยตะเปียก
ยังเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
อืม
กินเสร็จคือไปนอนเลยเดี๋ยวจะไม่นั่นเลย
นี่คือของจริง
อะไรคะ
กินน้ำแล้วอิ่มเลย
ดูนางเอกไง
ไม่ต้องดู
ไม่หาย
เดี๋ยวว่าเป็นในพม่าน
ดูสิเนี่ยโอ้โหมันรกไปทุกที่นะแม่โต๊ะกินข้าวยังเต็มไปหมดคืออะไรคืออะไรเนี่ย
โต๊ะตัวนี้ซื้อมา17,000เนี่ยโต๊ะของเก้าอี้17,000เนี่ย
เออ แล้วเคยนั่งกินข้าวไหม
อืม
นั่งกินนี่ไงนั่งกินอยู่
นั่งกินทุกวันมีใครไม่นั่ง
ใส่รวมหน่อยไม่นั่งทิ้ง อะไรคะ ก็นั่งกินทุกวัน
แล้วหายไปไหนมาเนี่ย
ใครอ่ะ
เองอ่ะเป็นชั่วโมงเลย
ไปเก็บเสื้อผ้า ไปกระเป๋า
โอ้จะย้ายบ้านเหรอ
อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปีหน้าพาไปทางโคกหนองนาแล้ว
โอ้ย
ที่ให้เขาทำไร่ทำนาอยู่ไม่ไปทำอะไรไปทำเองแล้ว
ไหวไหม
ไหวดิทำไมจะไม่ไหว
จริงไหมน่ะ
อืม
ไม่หมาเลยลูก แล้วตรงนู้นมีผัดกะเพรากับข้าวให้หมา อะไรอีกอะ ไปกินข้าวไป
ไม่กิน
ไม่ถ่ายไหมลกแรกเนี้ย
แอนแล้วมันกลับหน้ากลับตรงไหนอะลูก
กลับหน้าเหรอ
เออ
กลับ กลับไม่เห็นอันนี้เห็น ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้กลับไม่ได้
เอ้า เปลี่ยนเพราะอะไรกลับไม่ได้วะ
อ้าวไอแอมจะดูให้แล้วหันหนีมัน
ไม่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 ได้อะกลับไม่ได้ ต้องอัดเป็นคลิปใหม่แล้วให้พี่เกตัดต่อ
เหรอ
อืม
โอเค
โอเคแค่นี้นะ
เอา เออแค่นี้เอาหาแม่เอาปิดคลิปให้หน่อย นี่เอาเรื่องจริง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
มาโอ้โห สวัสดีค่าหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
เออทำมันกี่ยังนะ เอ้าไม่พูดอีกค่าเฉยๆได้ไง
อร่อย
ไม่ก็ปิดคลิปปิดกันยังไง
อ๋อ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ครัวแม่ออพ่อเปียค่ะ
เออพ่อทำใส่ เค
ค่ะ
อืม
โอเค